กลับมาแล้วค่
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ะ
วันนี้นะคะเริ่มต้นกันที่การให้คุณผู้ชมเนี่ยมาแชร์กับเรา
มาร่วมสนุกกันนะคะ
อืม
นะถามคุณผู้ชมว่ากิจกรรมในยามว่างของคุณคืออะไรวันศุกร์ไง
ค่ะ
อื
คำถามสบา
ม
ใช่เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ว่างทำอะไร
ยๆค่ะ ใช
ค่ะ
่คุณทำอะไรกันคะ
นะคะ ใช่นะคะ
เวลาคุณว่าง
ถ้าว่างต้องขัดห้องน้ำค่ะ
จริงเหรอ
อืม
จริงค่ะ
ทำไมคะมันให้ความรู้สึกอะไรคะ
มันให้ความรู้สึกว่าพอขัดเสร็จแล้วมันโอ๊ยห้องน้ำสะอาดจังเลย มันน่าใช้
รู้สึกภูมิใจ
เป็นกิจกรรมที่นางเอกเกาหลีมากพุ่งตรง
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นิดนึง
เลยได้มงเลยได้มงเลย
อะไรได้มองวันนี้
ใช่ไหมค่ะ
เออค่ะส่งกันเข้ามานะคะ 4221555ค่ะ
นะ จ้า
ค่ะวันนี้มาเริ่มเรื่องแรกกับเรื่องเทคโนโลยีดี
อืม
ยินดี
กว่า
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเรื่องนี้สำหรับสาวๆที่รักสวยรักงามเวลาใช้มือถือบางทีลมเสียนะ
อืม
ค่ะ
ไปต่อนิ้วทำเล็บมา <laughs> ไม่ใช่ต่อนิ้วไปทำเล็บต่อเล็บ
<laughs> ต่อเล็บ <laughs>
แล้วก็แบบใช้กับมือถือไม่ได้ใช่ไหมมันเพราะมันแห้งคือต้องเป็นนิ้วเพราะนิ้วมีความชื้นแล้วหน้า
เออ ค่ะ อืม
ค่ะ
จอเนี่ยเขาสามารถที่จะ detect ได้ว่าโอเคนี่
คือ
ค่ะ
เป็นนิ้วคน
จับได้ว่านี่คือนิ้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะคะล่าสุดค่ะมีหน้าจอสัมผัสรุ่นใหม่นะคะโดยใช้เทคโนโลยี
อืม
capacitive นะคะที่ต้องตอบสนองจากการสัมผัสจากผิวหนังมากกว่าของแข็งอย่างเล็บนั่นเอง
ค่ะ
อืม
แต่ว่า Electra Nails เนี่ยนะคะได้เห็นถึงปัญหานี้แล้วก็คิดว่า ถ้าทำให้เล็บสามารถจะจิ้มจอใช้เล็บได้เลยเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่แบบมีช่องทางทางธุรกิจ
ค่ะ
ก็ใช่สิเพราะว่าปกืติถ้าเกิดคนที่ต่อเล็บเวลาจะสไลด์อย่างเงี้ยก็
อ ม เออก็จะ
อยู่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ไม่ค่อยได
ก็ไม่ได้
ค่ะก็เลยได้ผลิตเล็บปลอมค่ะคุณที่สามารถจะใช้จิ้มจอสัมผัสบนมือถือหรือว่าแท็บเล็ตได้ขึ้นมานะคะโดยในกล่องเนี่ยจะมีให้เลือก6อัน
้ โอ้ ค่ะ
ค่ะ
วิธีใช้ก็แค่ติด
หุย
เจ๋งอ่ะ
กาวแล้วก็แปะลงบนเล็บจริงซึ่งเล็บปลอมนี้นะคะจะติดได้ถึง7วัน
เฮ้ย ค่ะ
ใครที่รักสวยรักงามเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างสีสันบนเล็บพวกนี้ได้อีกด้วยนะคะคุณทาเล็บได้
โอ้
อ๋อเหรอคะ
ให้แมทช์กับเล็บอื่นของคุณ
อ๋อค่ะ
นะคะแล้วก็เพียงเท่านี้เนี่ยแฟชั่นกับเทคโนโลยีก็ไปด้วยกันอย่างสวยงามแล้วไม่มีปัญหา
เฮ้ยเจ๋งมากเลยอ่ะก็เหมือนปากกาเลยอ่ะเขา
เฮ้ย
ใช่
ใช่
เขียนวาดได้แบบเนาะ
เหมือนปากกาแต่ว่ามันติดกับเล็บเราเลยอะไรเงี้ยเราไม่
ใช่ มันก็
เออ
ต้องหยิบ
จะถนัดกว่า
เออดีจัง
ถ
ด้วยอ่ะ
เลยอู่ะ
กแล้วคุณเคยมีปัญหาไหมเวลาใช้มือถือแล้วนิ้วร้อนอะ
ค่ะ
ใช
อืมเพราะว่าเรา
่
เราใช้นานๆใช่
ถูไปถูมาใช่ไหมคะ
เนาะ
จริงๆอันนี้ก็เป็นอีกเทคโนโลยีที่แบบว่าล้ำๆให้คุณไปหาซื้อกัน
น่าสนใจอ่ะ ล้ำ
ค่ะ
ค่
มาก
อื
ะ
ม
อ่ะเรื่องความสวยความงามกันไปแล้วนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ต่อไปมาเรื่องแบบน่ารักน่ารักแบบธรรมชาติกัน
ค่ะ
ยังไงคะ
บ้าง เราเคยพาไปในช่วงสุขสุขสุขเป็นคาเฟ่กระต่าย
ค่ะ
แล้วก็เคยเอาคลิปมาออกเป็นของญี่ปุ่นที่เป็นคาเฟ่นก
อืม ค่ะ
อือหือ
ฮูก
อืม
อันนี้นะคะเป็นเกาะค่ะแต่ว่าเป็นเกาะที่มีกระต่ายแบบเยอะมากๆเหมือนเราดูวอลต์ดิสนีย์อยู่อะคุณ
เฮ
อืม้
น่ารักมากๆเดี๋ยวเรามีคลิปมาให้ดูด้วย
ย
ไหนดูสิคะ
แล้วคือเป็นกระต่ายเป็นร้อยๆตัววิ่งตามแบบ
คือเหมือนลพบุรีอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ
อันนั้นลิงหรือเปล่า
อันนั้นลิง
อ้าวเหรอ
อันนั้นลิงหิวโหยด้วยคุณ
อันนั้นคือแบบ
ลิงโหย
ลิงโหยสงสารเชียว
หิวโหย ตะปบเลยนะจ๊ะดูสิเนี่ยที่เห็นอยู่นี่คือกระต่ายจริงๆอ่ะ
ไอ้ ยา
น่ารักมากเห็นแล้วแบบอยาก้ไปอ่ะเกาะ
เฮ ย
เฮ้ย
นี้นะคะมีชื่อเกาะว่าโอคุโนชิ
อุ้ยดูดิดูดิดูดิ
โหยแบบควบอ่ะดิฉันไม่เรียกว่าวิ่งนะกระต่าย
มะค่ะ ใช่
นี่กระต่ายหิวโหย
ควบ จริงนี่กระต่าย
ดูดิ
เฮ้ย
หิวโหย
อยากไป
แล้วมันมี
อ่ะ
อุ๊ย
แล้วคือมันเชื่องมากเลยนะคะ เขาบอกว่าจริงๆเกาะนี้เนี่ย ตอนแรกเขาใช้เป็นที่ตั้งโรงงานผลิตแก๊สพิษนะคะ
อืม
สมัย
อ่ะ
ค่ะ
สงครามโลกครั้งที่2เลย
ค่ะ
อ๋อฮะ
หลังจากสงครามจบลงเนี่ยเขาก็อพยพคนเนี่ยออกไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยสัตว์ที่ใช้ในการทดลองก็คือกระต่าย
ดิฉันน่ะคิดว่าอะไรปะสมัยก่อนมีแก๊สพิษ
อะไร เออ
แล้วคนก็เลยค่อยๆแปลง กลายพันธุ์
กลายเป็นกระต่าย
ไม่กระต่าย
จินตนาการไปอีก
ว้าย
นี่แล้วเขาก็ปล่อยกระต่ายไว้นะคะ
เป็นอย่างนั้นได้ไงจ๊ะ
แล้วแปลกมากที่เกาะนี้เนี่ยก็ไม่มีสัตว์ที่เป็นแบบนักล่าอยู่ กระต่ายก็เลยอยู่กันจนแบบถึงทุกวันนี้ครอบครองเกาะนี้ใช่
คุมเลยคุม
คุ้มแล้วเวลาคนไปเที่ยวนะคะ เขาก็จะวิ่งมาขออาหาร
โถ
แบบแบ๊วๆไม่เหมือนลพบุรีนะจ๊ะตะปบนะ
อ๋อ เออ
อืม
รองเท้ายังแทะเลยอะลพบุ
เออ ใช่
เออแต่อันนั้นคือเขาแบบ
รีอะ
<chuckles>
อันนั้นเราเข้าใจนะคือแบบว่าเรามันไม่มีพื้นที่ให้สัตว์คือ
อืม
อืม
เราก็ไปถางป่าเปิดอะไรทีเนี้ยเขาก็
ค่ะ
อืม
อยู่ไม่ได้เขา
ค่ะ
เขาก็ต้องมาอยู่ใน
ก็ต้องมาอยู่ในเมือง
อืมแล้วปัจจุบันนะคะเขาก็เลยเปิดเกาะนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะแต่ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์แก๊สพิษนะคะเพื่อให้การศึกษาอยู่
เมือง ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราทุกคนเนี่ยก็รู้กันดีว่าหัวใจหลักของที่นี่แล้วจริงๆคือกระต่ายเป็นร้อยๆตัวแบบนี้นะคะคือ
ต้องมี ค่ะ ค่ะ
ดูสิ
ก็เลยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยตอนนี้
ก็ต้องมีพวงกุญแจ
เอ
ใช
กระต่าย
อ่
นะแล้วก็จะต้องมีคุกกี้รูปกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยญี่ปุ่นเขาจะเป็นอย่างงี้
เออเขาบอกว่าฮิตมากฮิตมากตอนนี้นะแล้วก็
โมจิกระต่าย
ตอนที่อ๋อโมจิกระต่ายแต่ละ
มันเชื่อง
ต้องมี
ตอนที่รายการเราเอาคาเฟ่นกฮูกมาออกอ่ะ
อืม
ฉันก็ไปญี่ปุ่นแล้วตามไปนะ
เออ
ตามไปเจอด้วยจ้ะ
เจอด้วยนะจ๊ะเก่ง
จริงเหรอเก่งมากยัง
อืม
ปะ
ไงอะเป็น
อยาก
เออ
ยังไงอะ
ไปมากคือดูในรายการแล้วแบบอยากไปมากแล้วคือพอไปถึงคือไกลเหมือนกันต้องออกไปไกลเลยแล้วพอไปถึงคนก็ต่อแถวหน้าร้านแบบเยอะ
อืม ค่ะ อืม
อ
มาก
พือเขาดูรายการเรา
ม ทุกคนดูสวยเฉียบเนี้ยบ
แล้วเขาก็เลยไปเจาะต่อแถว
ดังมากที่ฮอกไกโดใช
จริง
่
กลัวสายตาแน่นะ
<chuckles>
แน่สายตาแบบพูดอย่างนี้จริงเหรอ
เออ
<laughs> เออแต่ว่ามันน่ารักจริงๆแล้วคือพอเขาไปก็ทานกาแฟอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ให้เข้าไปในห้องจ่ายเงิน
อืม อ๋อ
อืม
เพิ่มเพื่อไปจับกระต่ายเอ้ยจับนกฮูก
นกฮูก
อ๋อ
เลือกได้หนึ่งตัว
เหรอ
อืม
จริง
เออ
น่ารักน่ารักมีแบบทุกไซส์เลยอะ
เนาะมีกิมมิกดีอะ
เดี๋ยวนี้ฉันต้องไปบ้างคราวหน้า
จริงๆเหรอคะ
เนาะ
จะไปตามอยาก
เอาไปไป
แล้วก็ตัดชุดแครอทไปด้วยนะ
ไป
คือเหมือนแครอทวิ่งหนีอะ
ก็โดนเดี๋ยวก็โดน
แล้วทำคลิป
เออน่ารัก
เดี๋ยวโดนกัด เดี๋ยวโดนกัด
โดนกัด
กระต่ายควบกัดคอเลย
แต่เราว่าลพบุรีน่าจะทำเนอะถ้าเราไม่ทำให้ลิงหิวโหยอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ให้เขาแบบ
เออ อืม
soft ๆหน่อยแล้วก็ฝึกเขาได้อย่างเงี้ย
เออ
ฝึกมารยาท
นะเออต้อนรับนักท่องเที่ยวก็น่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะ
ค่ะ
เออก็ทำการ
ถูก
training กันนิดนึงค่ะ
อืม
นะจ๊ะอ่ะ
<chuckles>
อืม
มาถึงอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะคะน้องสาวของเรานะคะจะเข้าสู่ประตูวิวาห์เต็มรูป
ค่ะ อืม
อ
แบบแล
ค่
าเฉลิมฉ
้ว
ะ
เฉลิมฉลองเนี่ยนะ
ลอง
ค่ะ
คะก็เลยมีเรื่องราวมาว่า5วิธีรับมือกับไบรซิล่า
ค่ะ
อ
อื
ไบ
ม
ม
รซิล่าก่อนอื่นก็ต้องอธิบายก่อนว่าเอ๊ะคืออะไร
ค่ะ อืม
เออ
นะคะมันเป็นคำสมาสนธิระหว่าง
ค่ะ
Bride ก็คือเจ้าสาวกับ
ค่ะ
เออ
Godzilla ที่เป็นเหมือนแบบสัตว์ประหลาด
เออ เออ
คือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาเปรียบเทียบเหมือนกับเวลาที่ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นเจ้าสาวเนี่ย
เออ อืม
จะหงุดหงิด
อืม
อารมณ์เธอจะรุนแรงฉุนเฉียว
ค่ะ
อืมค่ะ
บางคนก็ดราม่า
อืม
เออ
ดูจะเป็นช่วง emotional อย่างเงี้ย
ใช
ค่ะ
เขา
่
เลยจะเรียกว่า Bridezilla
อืม
นะคะเราก็เลยจะมีวิธีว่าเอ๊ะเราจะรับมือกับ
อืม
Bridezilla ยังไง
ค่ะ
ค่ะ
ถามปอนก่อนเพราะว่าปอนเคยผ่านมาแล้วเป็นไหมจ้าตอนนั้น
อืม ค่ะ ไม่เป็นค่ะแต่คุณแม่เป็น
ไม่เป็นเลยเหรอ
Momzilla แทน
Momzilla ยังไงอะ
<laughs>
คือคุณแม่เนี่ยเป็นคนจัดงานให้
อืม
เขาก็จะแบบดอกไม้เป็นยังไงเตรียมจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไร
อืม
โอ้
อย่างงี้แทนใช่แต่ดิฉันก็แบบ
ค่ะ อืม
โชคดีอ่ะ
ชิลไป
เออดี
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
โชคดีเลยอ่ะ
เนาะ แล้วพี่นุ้ยอะ
ค่ะ
คุณแม่ฮะ
ตอนพี่นุ้ยอะพี่นุ้ยก็ไม่นานมานี้
เป็นนิดๆ
อืม
อืม
คือจากคนรอบข้างถามว่าถ้าเริ่มเป็นเนี่ยต้องสะกิดแล้วล่ะ
อืม อืม
อืม
เพราะว่าเป็นคนที่แบบเพิ่งรู้ตัวเองเหมือนกันว่าเป็นแบบชอบความสมบูรณ์แบบคือต้องแบบพร้อมอันนี้
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
เสร็จหรือยังอันนี้อะแล้วอันนี้อะ
อืม
อืมอืม
แล้วอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะแจกแจงงานให้ทุกคนก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่อาจจะแบบมีหงุดหงิดง่ายคืออารมณ์ขึ้นง่ายเท่านั้นเอง
ค่ะ
อือๆๆๆ
แน่ละจ๊ะเป็นไหมช่วงที่ผ่านมา
อืม กึ่งๆนะมันก็แบบเหมือนมีช่วงชิลด้วยแล้วพอใกล้ๆก็จะมีแบบเหมือนกังวล
อืม อืม
แต่งานมั่นที่ผ่านมางานแต่งที่ผ่านมาก็จะ
อืม
ค่ะ
กังวลแต่ว่าพวกเนี้ยมันเหมือนเป็นงานปาร์ตี้
อืม
ก็เลยไม่ค่อยรอบนี้ไม่ตื่นเต้น
ฉลองละ
อืม
ไม่ตื่นเต้น
ใช่แล้วก็ไม่
ค่ะ
เท่าไหร่
ค่อยกังวลเท่าไหร่
อ่ะแต่มาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเราต้องอยู่ใกล้ๆกับไบร
อืม
ค่ะ
ซิล่าเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสาวเราก็ดีนะคะหรือว่าเจ้าสาวของคุณเองเนี่ยเราจะรับมืออย่างไรนะคะเขาบอกว่าอย่างแรกเราต้องเข้าใจเธอก่อนเพราะว่าแต่งงานนะก็มีหนเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันไม่เหมือนวันพระวันพระไม่ได้มีหนเดียว
อา
อืม
ต่างงานมีหนเดียว
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยเต็มที่เธออยาก
ค่ะ
อืม
จะเต็มที่กับงานในวันนี้อย่างแรกเลย
อืม
ค่ะ
ว่าต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะคะ
อา
สำหรับผู้ช่วยของไบรซิล่าหรือว่าของเจ้าสาวเองเนี่ยนะคือก็ต้องมีการวางแผนคุยแผนกันไปเลยว่า
ค่ะ อืม
นี่นะ <laughs> เนี่ย งานเนี่ยจะเริ่มต้นเวลานี้อย่างนี้อย่างนี้ขั้นตอนต่อไปเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะใช้อันนี้เอาแห
อืม ค่ะ
วนมาแล้วเสร็จแล้ว
อืม
อืม
พานพุ่มลายนี้นะโอเค
อืม
อา
นะเอาจองไว้เรียบร้อยแล้วทำ
ค่ะ
อา
เสร็จแล้วอะไรเงี้ยใครจะเป็นคนดูแลวางแผนให้เธอแล้วก็มาบอกแผนเธอให้เสร็จสรรพเรียบร้อยหรือว่าเธอจะ
ค่ะ
ค่ะ
ร่วมอยู่กับแผนนั้นตัดสินใจแผนนั้นก็ทำให้เสร็จนะคะ
อือหือ
อืม
อย่างที่สองคือให้เธอหลีกหนีจากความเครียด
ค่ะ
ค่ะ
คนเขาบอกว่าไบรซิล่าที่เป็นอย่างนี้คือไบรซิล่าที่ว่าง
อืม
อืม
จะเริ่มหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะงานวันนั้นจะเป็นยังไงอ่ะ
อืม
เอ๊ะแล้วแบบคนที่มางานเขาจะยังไงหรือเปล่า
อ้าวถ้ามาเกินไงเนี่ยสั่งหารเพิ่มดีเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแล้ว อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเค้กอะเค้กจะสวยไหม
อืม อืม
มันจะอยู่ไหมแล้ว
อืม
เออ
ชุดอะเฮ้ยแล้วชุดเดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบเดี๋ยวจะผอมลงหรือเปล่า
ค่ะ
เออ
อืม
เจ๊เนี่ยเป็นหมดเลยเขาเลยบอกว่าพาเธอไปเข้าสปาพาเธอไปดูแลตัวเองไป
อืม
อืม
ทำเล็บ
<laughs> ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ
อืม
<laughs> ไปทำเล็บ
ไม่ว่างเลยอ่ะมาทำงานทุก
ไปทำเล็บ
เออ
วัน
ซะ ไปทำเล็บหรือว่าไปแบบดูประทินผิว
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
พักผ่อนให้แบบจิตใจเธอสบายที่สุดใช่
รีแลกซ์
อืม
อย่ามาให้เธอเครียดให้เธอกังวลจากความที่เธอว่าง
ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาทำตัวเป็นนักจิตวิทยา
อืม
อืม
เมื่อเราสังเกตแล้วว่าเฮ้ยเพื่อนสาวเราเนี่ยเริ่มจะงอแงแล้วเริ่มจะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็ต้องเหมือนกับว่า
ค่ะ
คอยพูดคุยกับเธอ
เอาลูกดิ่งขึ้นมาแล้วก็
สะกดจิต
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
เออ
ก็คือว่าแค่บอกว่าเอ้ยไหนมีอะไรหรือเปล่าไหนพูดออกมาซิอ่ะกลุ้มใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนนุ้ยเนี่ยคือ
อืม
organize เนี่ยเขาก็จะถามเลยว่านุ้ยเป็นอะไรเปล่ากังวลอะไรไหมแบบกังวลอะไรหรือเปล่าเลย
อืม
ค่ะ
นะ
เออเขามีประสบการณ์เนาะเขารู้ต้องถามอะไรเจ้า
ใช่เขามีประสบการณ์ใช่
อืม
สาว
นุ้ยก็บอกว่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จอะ
<chuckles> เมื่อไหร่สิ่งนี้จะจบกันสักที
<laughs> เมื่อไหร่สิ่งนี้จะผ่านไป
จริงๆนั่นก็
อืม
เนาะ
รู้สึกแบบนี้ <chuckles> รู้สึกว่าอยากให้มันจบแล้วอะ <chuckles>
ใช่เราเตรียมการมานานแล้วอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็คือรับฟังแล้วก็
อืม
คือเป็นคอยเป็นที่รองรับ
ค่ะ
อืม
ระบายให้กับเจ้าสาวนะจ๊ะเพื่อให้เธอสบายใจต่อมาจะต้องคอยให้เธอเนี่ยคิดบวกอยู่เสมอ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะกังวลว่าเอ๊ะงานออกมาจะดีไหม
อืม
แขกจะเมาส์เราหรือเปล่ากระเพาะปลาเราจะพอไหม
อืม อืม
แล้วเป็ดปักกิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันจะอร่อยถูกปากเขาป่ะเขาจะบอกว่าเฮ้ยเป็ดเหนียวอะ
อืม อืมๆๆๆ
เออ
ฟันปลอมเหล่ามากกินไม่ได้อย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เออ
ค่ะ
เราก็จะต้องบอกเขาว่าอยู่เคียงข้างเขาบอกว่าเอ้ยอย่าไปคิดอะไรมากทุกคนที่มาในงานเรานะคะวัตถุประสงค์ที่เขามาก็คือเขาอยากจะมาร่วมแสดงความยินดี
อืม อา
ไม่มีใครที่จะมาจับผิดหรอกมีแต่
ค่ะ
ค่ะ
เขามาบอกอุ้ยซุ้มนี้สวยนะโอ้ยเจ้าสาวสวยเจ้าบ่าวก็หล่อ
อืม ค่ะ
มีแต่เขาจะมาพูดแต่สิ่งดีๆจะมา
ใช
ค่ะ
เหมือนกับ่จะมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็
มาอวยพร
ขอบอกเลยว่า
ค่ะ
ใครที่มาร่วมงานนะก็ขอให้แบบอย่าไปติ พูด
อืม
อืมค่ะ
เลย คือไม่ใช่ว่าแบบโดยเฉพาะญาติ
อืม
จะนอยเนาะ
เป็นไหม เป็นปะ
ญาติ ต้องเป็นญาติเท่านั้นเพราะว่า
<chuckles>
ใช่
คนอื่นก็จะไม่กล้าติด้วย
ไม่กล้าติแบบ
เออ
อืม
เอ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไมใช้ซองสีเนี้ยเอ้าซื้อซองมาแล้ว100 ใบไหม
เออ
300 ใบกี่พันใบซื้อมาแล้วแล้วจะมาซองสีแล้วไม่เปลี่ยนเหรอเปลี่ยนได้เหรอเปลี่ยนไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยเป็นต้น
พี่นุ้ยมีไหมอะ
ก็จะ
เขา
มีแบบ
มีแบบ
คิดไหมเขาคิด
นอยๆไหมมีเรื่องอะไรไหม
คือโชคดีที่ว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแบบ
อืม
อืม
คือมาพูดเลยวันก็คือแต่งตัวเสร็จแล้ว
อือๆ
ค่ะ
ลงมาเนี่ยด้วยความที่เขาคงรู้แหละเ
อืม
อืม
ขาก็เดินมาบอกว่านุ้ยวันนี้เนี่ยนะปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอน
อืม
<chuckles>
อย่าไปคิดอะไรมากทุกอย่างเนี่ยดีที่สุดแล้วปล่อยไปเลยนุ้ยปล่อยไป
อืม อืม
อืม
เราก็จำตรงนั้นอะแล้วเราก็
อืม
ชิลแล้วก็เนี่ย
เออแล้วคนก็เข้ามา
ยิ้มอย่างเดียว ค่ะ
ทำไมซองสีเนี้ยคะ
<laughs> ฉันสั่งไปแล้ว 1,200 ใบไหม
อ๋อ
<laughs> เริ่มมา
ถ้าเป็นฉันไงทำไมซองสีนี้
ค่ะ
เด็กๆเปลี่ยนซอง
<laughs>
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีทีมงานปุ๊บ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 เปลี่ยนซอง <chuckles>
ไม่ได้ ไปร้านตองให้ไม่เปิด
ซองไงอืม
ยังไม่เปิดอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งเนี่ยอย่างที่แนนถามเนี่ยดีมากเลยเพราะว่ามันตรงกับ
ค่ะ
อืม
ข้อที่5ที่เขาบอกก็คือว่าปล่อยวางให้จิตนิ่งคืออะไรที่มันจะเกิดขึ้นนะก็คือปล่อยมันไป
ค่ะ
ค่ะ
คือแน่นอนงานแต่งงานเนี่ยเป็นงานที่มั่วที่สุดคือหมายความว่า
อืม อืม
มันจะเกิดการผิดพลาดมันไม่ตรงหรอกที่เราคิดเอา
ค่ะ
ค่ะอืม
ไว้แต่ว่า เรามองภาพรวมให้มันออกมาดีและถ้าเราคิดดีนะทุกอย่างก็จะออกมาดีเพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ตัวเราจริงๆ
อืม
อาใช่
ถ้าเจ้าสาวหน้างอปุ๊บ ก็ทุกอย่างก็จบ
ทุกอย่างระเนระนาดหมดนะ
อืม
หรือเจ้าสาวแบบน่ากังวล หายหมดยัง
อืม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 
แล้วเนี่ยไม่ได้
<laughs> เออ
เออเพราะฉะนั้นปล่อยวางไปเลยจ้ะแนนทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดี
ใช่นั้นก็มีกังวลนะว่า
ใช่ไหม
อืม
แบบว่าเอ้ยแล้วแบบเขาจะโอเคไหมแขกจะโอเคไหมอะไรเงี้ยแบบ
อ่า
อืม
พี่ที่เขาทำ organize เขาก็บอกว่า
อืม
ไม่เป็นไรหรอกแบบจะให้คนมาแบบชอบแบบเดียวกันที่เราทำทุกคนมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องมีทั้งคนนี้ถูกใจคนนี้ไม่ถูกใจก็แบบไม่เป็นไรปล่อยไป
ใช่ ไปไม่ได้ใช่ อืม
ใช
อะไรอย่างเงี้
ปล่อยไป
่
ย
ค่
เออแล้ว
อืม
ะ
เราก็คือเราก็บอกไว้ก่อนเลยว่าแบบแขกเหรื่อทุกคนแบบถ้าขาดเหลืออะไรนะก็ขอโทษด้วยแต่เราแบบ
ค่ะ อืม
อืม
เราพยายามเตรียมให้ดีที่สุดแล้วอะ
เต็มที่แล้วค่ะ
อืม
แล้วโชคดีที่แขกส่วนใหญ่เขาเคยผ่านงานแต่งงานมาแล้วไง
ค่ะ
รู้ว่าช่วงนั้นแบบหูยุ่งหัวปั่นใช่
อืม ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ไหมคะทุกคนน่ะเตรียมพร้อมที่จะมาร่วมแสดงความยินดีกับเราเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้อง
จริงๆค่ะ ค่ะ
อืม
กังวลทั้งนั้นนะคะและที่สำคัญหลังเลิกงานแล้วก็ไม่ต้องกังวลเสียดายอะพรุ่งนี้น่าจะอย่างนี้
อืม อืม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 
เฮ้ยทำไมแบบไม่ต้องมันผ่านไปละ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เนาะมันเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับคุณจดจำสิ่งที่ดีๆไว้คิดในแง่บวกนะคะแล้วก็มีความสุขกับวันนั้นนะ
ค่ะ อืม
อ
คะ
ค่ะ
ขอให้มีความสุขในวัน
ื
ขอบคุณค่
ม
แต่งงานนะค
ใช
ะ
่
ะ
รับรองมีความสุขแน่นอนเพราะว่าดิฉัน
มีความสุขหลังจากนั้นยิ่งสุข
จริงเหรอ
มีเซอร์ไพรส์ให้คุณแนน
เฮ้ย
เออถามฉันหรือยังเขาอยากได้หรือเปล่า
<laughs> ดูหน้าแนน
อย่าบอกนะที่คุณซ้อมเต้นซุ่มเต้นกันทุกวันเนี่ย
ดูหน้าแน น อ้าว
ถามหรือยัง
แฟลชม็อบนิดนึงไงไม่ได้ไม่ฉันไปแทรกแล้วฉันคุยกับคนจัดการละ
คิวเวทีเต็มแล้วถามหรือยัง อุ๊ย อุ๊ยตาย
คุยกับ organize
อืม คุยกับ organize
แซกคิวเซอร์ไพรส์
ใช่
กับน้ำฟ้า
ใช่
มีหน้าซ้อมตลอด
ไม่นุยด้วยเราจะไป
มีด้วยใช่ใช่
ใช่สามสี่หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ย อยากจะจับ
<laughs>
เซอร์ไพรส์จริงๆ
อยากจะจับมือกับเธอ
เซอร์ไพรส์จริงๆอ่ะ
เออใช
น่ากลัวมาก
่
เออนะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปแสดงความยินดี
ค่ะโอ้ยดีจังเลย
ค่
กัน
ใช่แล้ว
ะ
จ้ะอืม
เป็นไงแนนแบบว่าพร้อมใช่ไหมคะทุกอย่าง
น่าจะค่ะ
นี
เอ่อ
<laughs> ได้ข่าวว่ามี after party มันมาก
แน่นอนค่ะต้องอยู่
อื
ยังไงยังไงมีอะไร
ม
แซ่บ
น่ะ
แซ่บ
แต่
พูดแค่
ส้มตำไง
คือมีส้มตำมาเลี้ยง
นี้ ไม่ใช่ ไปพักดีกว่าเดี๋ยว
<laughs> โอ
โอ
กลับมา
เค
เค
ช่วงหน้าค่
ค่
ค่ะสุข
ะ
ะ
สุขสุข